ครับ
ครับผม
โอ้โห ไอ้ไฟทอร์นาโดกูไปแล้วไอ้ไฟทอร์นาโดกำลังจะวิ่งเข้าหาโหช็อตอีกแล้วไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้กันเอาไปเลยเจ็ดสิบเก้าฟ้องประสาทร้อนเร็ว
ไปครับ
โหช็อต
พนชัยกินสุวรรณรีบไปพนชัยกินสุวรรณไหวไม่ไหวครับตอนนี้ท้ายบ้ากามครับไปฮะมันมีผลต่อคะแนนเก็บปลายปีครับไปครับ
ไปเลย
โหช็อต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 โห
โอ้
โ
ช็อตโหช็อต
มาแล้ว
อ้ยช็อตจากปูนสติ๊กเกอร์ครับ
มาแล้วไอ้ไฟทอร์นาโดหนึ่งหนึ่งหกท้ายหัวล้านชุมแสงครับ
โอ้โหตอนนี้มันมาแรงจริงๆสำหรับทัดพลไหมทอง
โอ้โห แล้วเมื่อกี้ฟาดไปหนึ่งพันแล้วด้วยยังไงแทงนายเจ้าเหยินได้ไม่ได้เรียบร้อย ฮะ มากันแล้ว
แรงอย่างนี้ แรงอย่างนี้นี่เอง
ห้าแก้วจะไม่พอโอ้โหไฟทอร์นาโดฮะสี่สองแปดสิบห้าครับมากันแล้วโอ้โห เอากันแล้วเอากันแล้วใส่กันเต็มที่เจ้าปอนที่สี่ฮะโอ้โหอีลุงตึงเท่งกันเลยใส่อุปกรณ์สปอนเซอร์บังคับมาครบหรือเปล่า
มาถ้าครบนี่ฟันเป็นหมื่นเลยทีเดียว
ไอ้เย็ดเคอาเหมอกูมาแล้วไอ้อาเหมอกูมาแล้
อ้าวมี เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์นะเว้ยมีสิทธิ์นะเว้ยมีสิทธิ์นะเว้ย
ว
ถ้าไม่ลื่นซะก่อนถ้าไม่ลื่นเฮ้ยเฮ้ยแอลขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปขึ้นแล้วไป ขึ้นแล้วไป
อ่า เอาแล้ว ปัน
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหอาเหมอกูมาแล้วมันฉายแล้ว
ฉายแล้วเว้ยเอาเออไปแล้วเว้ย
โอ้ ชิบหายถ้าอาเหมอฉายอีคันนี้ใส่ใส่อะไรสปอนเซอร์ครบเลยเนี่ย
เหรอ
โอ้โหเอาแล้วจะเบียด
ทั้งสองคันนี้ใส่ครบเลย
โอ้แล้วเบียดไหม เบียดใครขึ้นมาครับ
อาเอ๋ขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแล้ว
ถ้าเบียด เบียดทัดผลไหมทองขึ้นไป
โอ้ทัดพลโดนเหรอ
มันใช่ไฟทอร์นาโดโดนไอ้อาเหมอเข้าไปแล้ว
โอ้เอาแล้วเอากลับจะโดนเอากลับหรือเปล่าต้องปิดให้อยู่ครับอามเอ๋อต้องปิดให้อยู่โอ้โหยกลึกไปยกยกยกเอวไป
เอาละ เอ้ย
โดนเลยโดนตรงนี้สวนเลย
อาเหมอประชิดติดขอบดักไฟทอร์นาโดอีกแล้ว
โอ้ เอาแล้ว
มีหมายเลขอีกหนึ่งคันครับห้าสิบเก้าก็ทำได้ดีด้วยผมหารายชื่อกำลังเปิดอินเทอร์เน็ตหาอยู่เนี่ยหาชื่อก็ไม่เจอด้วย
เอาแล้วอามเอ๋อได้ไหนครับโอ้โหยกเร็วไป
ห้า ห้าสิบเก้าเสกสรรแสนจันทร์ฮะอักยี่บ้านสวนเฮียอิทปากกระพงฮะชันคุ้นช็อปครับโอ๊ตไหนวะฮะรู้จักหรือยังว่าโอ๊ตไหนวะ
เออ
เอากันไหนล่ะ
เอาแล้ว
เอาอีกแล้วอาเอ๋อไล่จี้กัดตายอีกแล้วเอาแล้วนี่แหละจับหนึ่งกับสองหัวเขียวๆเหมือนกันนี่แหละเอาแล้วเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งกับสองว่ายังไงเอ่ยตอนนี้ลองเข้าในอีกคนเข้านอกเอาแกเข้าในฉันเข้านอกก็แล้วกันเอาแล้วใส่กันเต็มเต็ม
เอาแล้วผัดกันลุกผัดกันรับแซงกันไปแซงกันมาแซงกันไปแซงกันมา
เอาสลับเอ้ ย
อาเบอร์ขึ้นอีกแล้ว
เบียดขึ้น โอ้โหรอบสุดท้าย
โอ้โห
โอ้โห
เอาละคนแย่ในเข้ามาปิดอีก
พี่เลี้ยงถอยออกมาพี่เลี้ยงถอยออกมา
โอ้ย
ที่สามเสกสรรที่สี่เจ้าปอนะที่ห้าอนุสิทธิ์สุวรรณมณี
โอ้โหรถมันพอกันรถมันพอกัน
โอ้โห
รอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุด
ยังไม่ได้ ดูตรงนี้ครับดูไว้ครับดูไว้ครับดูในจอฮะได้ในอีกที
นี่แหละ เอาแล้วเอาแล้ว
โดนปิดในอีกที
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เอาเฮ้ยเฮ้ย
อาเมอโอ้อาเมอแย่เข้าไป
โอ้โห
แย่เข้าไปยังไม่ได้ครับทัดพลยังปิดอยู่
ยังปิดอยู่ยัง
โอ้โห
ทัดพลยังปิดอยู่
ปิดอยู่
เอากันแล้ว
เอาจังหวะนี้อาเมอต้องยกให้ลึกครับ
ไอ้ไฟทอร์นาโดกูเจอของแข็งอย่างธนศักดิ์วงศ์สกุลแล้ว
เอา โอ้โห
เต่งแล้วอาเบอร์ใส่กดเข้าไปแล้ว
โอ้โหตีคู่กันเข้าไป
ยังไม่ได้ทัดพลยังขึ้นนำอยู่ครับจากท้ายหัวลานชุมแสงครับ
โอ้โหแรงชิบหายเลย
เฮียตู้สอนเลย
เอาแล้วยังไงครับตอนนี้ครับผู้ชมก็ลุ้นโอ้โหตอนนี้อาเหมอตกเป็นรองครับกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วด้วย
โอ้โห เอาแล้ว
โอ้โห
คาดว่าคงไม่ทัน
เอาแล้ว โอ้
อาเหมอ
ไม่น่า
ไม่ทัน
ยกครับไม่ทันครับไฟทอร์นาโดแรงเหลือเกินอย่างแรง
ทานอามเอ๋อ โอ้ โห
แม่ นี่แหละความสนุกสนานที่มอบให้ท่านผู้ชมครับต้นตาลคู่พงสวัย
มาเลย สิบคันแหม่เสียดายครับ